นายสมชอบนิติพจน์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนม พร้อมด้วยนางสุจินดาศรีวรขาน นายสมนามเหล่าเกียรติ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนม ร้อยเอกปัญญาพุทธน ผู้บังคับกองร้อยสนับสนุนการรบ ในฐานะตัวแทนของกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 3 และคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนม ร่วมประกอบพิธีมอบบ้านหลังที่ 11 ตามโครงการบ้านเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษา ท้องถิ่นไทยเทิดไท้องค์ราชัน ให้กับครอบครัว นายบังออนชัยพรหมอายุ 42 ปี และนางพิสมัยเดชสอนอายุ 41 ปี อยู่บ้านเลขที่ 249 หมู่ 2 บ้านพลบก ตำบลพลบก อำเภอพลสวรรค์ จังหวัดนครพนม ซึ่งเป็นครอบครัวยากจนที่ได้รับคัดเลือกให้รับมอบบ้านในโครงการ โดยความร่วมมือขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนม ร่วมกับกองพันทหารราบที่ 3 และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการสนับสนุนงบประมาณ ซ่อมแซมบ้านให้กับชาวบ้านที่มีฐานะยากจน โดยในปีงบประมาณ 2555 องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนม เป็นหน่วยงานสนับสนุนงบประมาณ มีเป้าหมายดำเนินการทั้งหมดจำนวน 12 หลัง รวมทั้งสิ้นจำนวน 12 อำเภอ เป็นงบประมาณทั้งสิ้นประมาณ 1,350,000 บาท และได้รับการสนับสนุนแรงงานช่างจากกองพันทหารราบที่ 3 ในการดำเนินการก่อสร้างและซ่อมแซม โดยประชาชนที่ได้รับมอบบ้าน จะได้รับคัดเลือกจากประชาคมหมู่บ้าน และมีฐานะยากจนความประพฤติเรียบร้อย ส่วนในปี 2556 ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนม ร่วมกับกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 3 จังหวัดทหารบกนครพนม และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ดำเนินโครงการต่อเนื่อง ตั้งเป้ามอบบ้านให้กับผู้ยากจนเพิ่มอีกจำนวน 24 หลัง อำเภอละ 2 หลัง รวม 12 อำเภอ ซึ่งใช้งบประมาณหลังละประมาณ 100,000 บาท ที่จะเป็นการช่วยพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน เปิดตัวโครงการทำเกษตร1ไร่ได้ 100,000 ยกฐานะเกษตรกร นายอนุกูล ตังคณานุกูลชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม พร้อมด้วยนายรักษกุลสุริโย เกษตรและสหกรณ์จังหวัดนครพนม พร้อมเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมลงนามความร่วมมือนำร่องเปิดตัวโครงการเพิ่มประสิทธิภาพแหล่งเรียนรู้หนองญาติเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว และโครงการ1ไร่ได้100,000ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยความร่วมมือของจังหวัดนครพนม ร่วมกับสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนครพนม องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนม มหาวิทยาลัยนครพนม หอการค้าจังหวัดนครพนม พัฒนาชุมชนจังหวัด และหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตร เพื่อพัฒนาศักยภาพในการส่งเสริมการเรียนรู้ และส่งเสริมอาชีพการเกษตร สร้างอาชีพ สร้างรายได้ ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง โดยจัดให้มีการนำร่องคัดเลือกเกษตรกรจากอำเภอต่างๆ รวม 13 ครอบครัว ปรับพื้นที่ส่วนตัวในการทำการเกษตร ในพื้นที่ 1 ไร่ ภายใต้การสนับสนุนส่งเสริมของโครงการ ในการจัดหาวัตถุดิบต้นทุนการผลิต อุปกรณ์ พันธุ์พืชในการเกษตร ตลอดจนความรู้ด้านวิชาการ นอกจากนี้ยังมีการนำร่องตั้งศูนย์เรียนรู้โครงการ1ไร่ได้100,000ภายในพื้นที่บริเวณอ่างเก็บน้ำหนองญาติ ตำบลหนองญาติ อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม ในการคัดเลือกเกษตรกรจำนวน 6 ครอบครัว เข้ามานำร่องทำการเกษตรแบบครบวงจร พัฒนาให้เป็นศูนย์เรียนรู้รองรับการพัฒนาโครงการขยายไปสู่ชุมชน ให้เกษตรกรหรือผู้ที่สนใจได้มาศึกษาเยี่ยมชม นำไปพัฒนาอาชีพสร้างรายได้ ตั้งเป้าในระยะเวลา 1 ปี เกษตรกรจะมีรายได้ครอบครัวละ 100,000 บาท
เรื่องของโครงการ1ไร่1แสนนะครับ ในการดำเนินโครงการเนี่ยจะแบ่งเป็น2ลักษณะนะครับก็คือส่วนหนึ่ง เราให้เกษตรกรทำในพื้นที่ของเกษตรกรเองนะครับเราได้ให้ คณะกรรมการคัดเลือกเนี่ยคัดเลือก เกษตรกรที่สนใจจะร่วมโครงการ อำเภอละ1ครอบครัวนะครับ อำเภอละ1ครอบครัว แล้วก็ปรากฏว่าตอนนี้ก็มีทั้งหมด13ครอบครัวที่จะร่วมโครงการ โดยใช้พื้นที่ของแต่ละคน เป็นจุดดำเนินการนะครับ กับอีกส่วนหนึ่งเราใช้พื้นที่ของ หนองญาตินะครับซึ่งเป็นแหล่งน้ำสาธารณะขนาดใหญ่ ของจังหวัด ซึ่งอยู่ในความดูแลของกรมชลประทานนะครับในจุดนั้นเนี่ยเรามี อาคารสถานที่ที่เป็นจุดที่น่าสนใจอยู่แล้วอย่างเช่นเรื่องพิพิธภัณฑ์ปลาน้ำจืด นะครับแล้วก็หอเฉลิมพระเกียรติ ราชวงศ์จักรี นะครับแล้วก็มีหมู่บ้าน วัฒนธรรม นะครับแล้วก็มี เรือนสำหรับประชุมสัมมนาอยู่ เพราะฉะนั้นในส่วนที่เป็นหมู่บ้านตรงนี้นะ เราปัจจุบันยังไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับถ้าเราปล่อยไว้ก็จะทิ้งร้างแล้วก็เกิดความเสียหายมากกว่านี้เพราะฉะนั้นก็คิดว่าหมู่บ้านเป็นหลังอยู่ เราก็จะให้จัดให้มีเกษตรกรเข้ามาใช้พื้นที่ ร่วมกับ จังหวัด โดยให้ พื้นที่แต่ละคนที่เข้ามาใช้เนี่ย1 ไร่นะครับก็จะมี6ครอบครัวตอนนี้ นะครับ
คืออันนี้เหมือน
ที่จะใช้ ที่หนองย่านเนี่ยเป็น จุดนำร่องแล้วก็ต่อไปเราจะพัฒนาเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วย นะครับเมื่อเกษตรกรเหล่านี้เนี่ยดำเนินการโครงการแล้วเนี่ย เราก็สามารถให้เกษตรกรอื่นๆมาเรียนรู้ที่นี่มาเป็น ที่ฝึกอบรมแล้วก็ให้ความรู้ต่างๆด้วย การเรียนรู้ในด้านการเกษตร เพราะว่าโครงการ1ไร่1แสนเนี่ยประกอบไปด้วยขุดร่องน้ำเพื่อเลี้ยงปลา นะครับ แล้วก็ มีการเลี้ยงสัตว์ปศุสัตว์ด้วยแล้วแต่ครอบครัวบางครอบครัวก็อาจจะเลี้ยงเป็ดบางครอบครัวก็อาจจะเลี้ยงหมูหลุมนะครับอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือการทำนาแล้วก็ผักสวนครัว นะครับ แนวทางของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาใช้นะครับเรื่องของ ทฤษฎีใหม่ เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเรื่องของการทำการเกษตรผสมผสาน แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของเกษตรอินทรีย์ นะครับเพราะว่าเราจะส่งเสริมการทำเกษตรที่นี่เนี่ยโดยไม่ใช้สารเคมี เป็นเวลาคือ1ฤดูกาลของการทำนา ครับก็อาจจะประมาณสัก4 เดือน5 เดือนนะครับก็จะเริ่มในเรื่องของ การเลี้ยงปลานะครับเรื่องของการปลูกข้าวซึ่งเราจะ เร่งรัดโครงการเนี่ย ก่อนที่ฝนจะมาครับเพื่อที่จะให้ทัน ในรอบของการปลูกข้าวเที่ยวนี้
นครพนมจัดกอล์ฟการกุศลเพื่อสนับสนุนการจัดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 63 นายสมชายวิทย์ดำรงรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเป็นประธานเปิดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลที่สนามกอล์ฟภูกระแตอำเภอเมืองนครพนมเพื่อสนับสนุนการจัดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 63 โดยนครพนมจัดกอล์ฟการกุศลเพื่อสนับสนุนการจัดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 63 นายสมชายวิทย์ดำรงรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเป็นประธานเปิดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลที่สนามกอล์ฟภูกระแตอำเภอเมืองนครพนมเพื่อสนับสนุนการจัดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 63 โดยความร่วมมือของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต 1เป็นตัวแทนคณะกรรมการดำเนินงานการแข่งขันร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต 2สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหารและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 22 นครพนมมุกดาหารโดยการจัดงานครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อจัดหารายได้สมทบทุนในการจัดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 3 ที่จังหวัดนครพนม และจังหวัดมุกดาหารเป็นเจ้าภาพร่วมกัน กำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 8-10 ธันวาคม 2556 นี้ ยึดอีกสุนัขของกลางกว่า 50 ตัวจากพื้นที่สกลนครส่งด่านนครพนม นายธเนศ ถวิลหวังปศุสัตว์จังหวัดนครพนม พร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ได้ลำเลียงสุนัขของกลางจำนวน 58 ตัว มาดูแลรักษาที่ด่านกักกันสัตว์นครพนมเพิ่มอีก ภายหลังเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ได้มีการสกัดตรวจยึดรถบรรทุกสุนัขของขบวนการค้าสุนัขเพิ่มอีก ในพื้นที่อำเภอโพนนาแก้วจังหวัดสกลนคร ขณะมีการลำเลียงขนส่งไปพัก รอส่งขายไปยังประเทศเพื่อนบ้าน เจ้าหน้าที่จึงเข้าตรวจยึดไว้ได้ ก่อนส่งของกลางสุนัขทั้งหมดมาดูแลรักษาพักฟื้นที่ด่านกักกันสัตว์นครพนม ซึ่งทางสัตวแพทย์จะได้ให้การตรวจรักษา และฉีดวัคซีนป้องกันโรคให้สุนัขมีสุขภาพแข็งแรงทำให้ปัจจุบันด่านกักกันสัตว์นครพนม มีสุนัขทั้งหมดรวมเป็นจำนวน 686 ตัว ส่วนยอดเงินบริจาคคงเหลือประมาณ 5 ล้านบาท จากทั้งหมดที่มีการบริจาคช่วยเหลือผ่านกองทุนเลี้ยงดูสุนัขนครพนม รวมกว่า 22 ล้านบาท สำหรับยอดสุนัขตายสะสมทั้งหมดจำนวน 2,533 ตัว และส่งไปให้ประชาชนอุปการะเลี้ยงดูจำนวน 1,776 ตัว และในช่วงหน้าร้อนยังมีความเสี่ยงที่สุนัขจะมีอาการป่วยติดเชื้อทางเดินหายใจ และโรคไวรัสระบาด ขณะเดียวกันทางเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนได้เตรียมพร้อมในการสกัดกั้นปราบปรามป้องกันการลักลอบส่งต่อไปขายต่อเนื่อง ทหารพรานยึดไม้พยุงหวงห้ามซุกป่าริมโขงรอส่งจีนค่านับล้าน ร้อยเอกพิพัฒน์เพียวิเศษ ผู้บังคับกองร้อยทหารพราน 2106 อำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนม พร้อมทหารพรานชุดปฏิบัติการ กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี แถลงผลงานการตรวจยึดไม้พยุงหวงห้ามจำนวน 19 ท่อน ขนาดความยาวประมาณ 1-2 เมตร หน้ากว้างประมาณ 30 เซนติเมตร โดยตรวจยึดได้ขณะออกลาดตระเวนสกัดกั้นป้องกันการลักลอบขนส่งของผิดกฎหมาย รวมถึงยาเสพติดตามแนวชายแดน จนกระทั่งพบซุกซ่อนในป่าริมแม่น้ำโขง เขตบ้านพนอมเหนือ ตำบลพนอม อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม แต่ไม่พบเจ้าของ จึงตรวจยึดเป็นของกลางมาตรวจสอบ เบื้องต้นจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่เชื่อว่าเป็นไม้พยุงที่กระบวนการค้าไม้พยุงข้ามชาติลำเลียงขนส่งมาซุกซ่อนไว้รอลงเรือ ขนส่งต่อข้ามไปขายยังประเทศจีน เนื่องจากเป็นไม้ที่ต้องการของตลาดจีนนำไปทำเฟอร์นิเจอร์ทำให้มีการลักลอบนำเข้าจากไทย โดยเจ้าหน้าที่จะได้ตรวจสอบขยายผลติดตามผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ส่วนมูลค่าของกลางคิดเป็นเงินไม่ต่ำกว่า 1 ล้านบาท รวบโจเพิ่งพ้นโทษงัดบ้านสหกรณ์จังหวัดอุดรกวาดทรัพย์สินเกือบ3 ล้าน พลตำรวจตรีชูรัตน์ปานเง่าผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครพนมพร้อมด้วยพันตำรวจเอกสมนึกมิควานผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองนครพนมพร้อมตำรวจชุดสืบสวนร่วมกันแถลงข่าวผลงานการวางแผนจับกุมนายยุทธนาศรีคอนชุมอายุ 22 ปีชาวบ้านปฏิรูปตำบลศรีสงครามอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมผู้ต้องหาก่อเหตุคดีลักทรัพย์งัดบ้านนายจตุรัสสมิทธิพินันท์อายุ 55 ปีสหกรณ์จังหวัดอุดรธานีภายในหมู่บ้านนพรัตน์ถนนชยางกูลอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมพร้อมของกลางประกอบด้วยทองคำรูปพรรณรวมถึงพระเลี่ยมทองหลายรายการมูลค่ารวม 3 ล้านบาทโดยจับกุมได้ขณะผู้ต้องหานำทรัพย์สินได้จากการลักทรัพย์มาขายให้กับร้านทองแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลเมืองนครพนม เบื้องต้นจากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ทราบว่านายยุทธนาศรีคอนชุมอายุ 22 ปีผู้ต้องหาเพิ่งพ้นโทษออกมาได้ประมาณ 1 เดือนซึ่งเคยถูกจับกุมเกี่ยวกับคดีลักทรัพย์ที่จังหวัดอุบลราชธานีก่อนถูกศาลตัดสินให้จำคุกเป็นเวลาประมาณ 3 เดือนก่อนพ้นโทษออกมาแต่ได้ไปรู้จักเพื่อนชาวลาวในเรือนจำจึงร่วมกันกับเพื่อนชาวลาวอีก2คนมาก่อเหตุลักทรัพย์ที่บ้านของนายจตุรันสมิทธิพินันท์อายุ 55 ปีสหกรณ์จังหวัดอุดรธานีภายในหมู่บ้านนพรัตน์ถนนชยางกูลอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมขณะเจ้าของไม่อยู่บ้านได้ทรัพย์สินมีค่าไปจำนวนมากหลายรายการและนำมาแบ่งกันแล้วแยกกันหลบหนีส่วนชาวลาวได้หนีกลับบ้านไปพร้อมทรัพย์สินมีค่าทองคำรูปพรรณและพระเครื่องและจะได้สืบสวนขยายผลติดตามเพื่อนร่วมแก๊งมาดำเนินคดีตามกฎหมาย นรข.สกัดยึดไม้พยุงมูลค่านับล้านซุกในรถยนต์หรูจอดทิ้งข้างทาง นาวาเอกสุรศักดิ์สุวรรณเกษาผู้บังคับการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตนครพนมพร้อมด้วยเรือเอกประเสริฐพุทธาหัวหน้าสถานีเรือนรข.นครพนมและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมแถลงผลงานการตรวจยึดรถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้าสปอร์ตไรเดอร์สีบรอนซ์ทองทะเบียนกไก่คควาย926หนองคายภายในบรรทุกไม้พยุงหวงห้ามแปรรูปจำนวน 18 ท่อนขนาดความยาวประมาณ 2 เมตรหน้ากว้างประมาณ 30-40 เซนติเมตรโดยตรวจยึดได้ภายหลังสืบทราบว่าจะมีการลำเลียงขนส่งไม้พยุงมาลงเรือข้ามไปขายอย่างประเทศเพื่อนบ้านในเขตตำบลดงขวางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมจนกระทั่งเจ้าหน้าที่ออกตรวจสอบรถยนต์คันดังกล่าวจอดทิ้งไว้ข้างถนนในพื้นที่บ้านกกไฮตำบลดงขวางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมแต่ไม่พบเจ้าของจึงยึดมาตรวจสอบเบื้องต้นจากการตรวจสอบเชื่อว่าขบวนการค้าไม้พยุงข้ามชาติมีการลำเลียงขนส่งมารอลงเรือข้ามแม่น้ำโขงไปขายยังประเทศเพื่อนบ้านแต่ใช้วิธีจอดทิ้งรถรอการขนส่งต่อเพื่อเลี่ยงการจับกุม อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่จะได้เร่งสืบสวนขยายผลติดตามผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมาย ส่วนมูลค่าของกลางคิดเป็นเงินไม่ต่ำกว่า 1 ล้านบาท เกษตรกรสวนลิ้นจี่ขึ้นชื่อเดือดร้อนอากาศแปรปรวนร้อนจัดบวกแล้งไม่มีผลผลิต ผลกระทบจากปัญหาภัยแล้งและสภาพอากาศแปรปรวนร้อนจัดสลับหนาวไม่เพียงส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของชาวบ้านหลายพื้นที่ขาดแคลนน้ำในการอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรยังส่งผลกระทบต่อการเกษตร โดยเฉพาะพื้นที่ปลูกลิ้นจี่ขึ้นชื่อของจังหวัดนครพนมที่บ้านนาโดนตำบลขามเฒ่าอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมซึ่งมีพื้นที่ปลูกลิ้นจี่พันธุ์นพ.1 มากกว่า 1,000 ไร่แห่งเดียวของนครพนมและเป็นผลผลิตการเกษตรที่สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรจำนวนมากปีละกว่า 10 ล้านบาทโดยทุกปีจะมีการจัดงานเทศกาลลิ้นจี่ขึ้นเพื่อให้ประชาชนนักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวชิมทุกปี แต่มาปีนี้จากการสอบถามเกษตรกรทราบว่ากำลังประสบปัญหาหนักเนื่องจากลิ้นจี่ไม่มีผลผลิตเพราะไม่ออกดอกเพราะสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยบวกกับภัยแล้งและอากาศร้อนจัดสลับหนาวทำให้ดอกลิ้นจี่ที่เพิ่งออกร่วงไม่ติดผลซึ่งในปีที่ผ่านมาทำให้ผลผลิตลดลงเท่าตัวยิ่งในปีนี้คาดว่าจะได้รับผลกระทบมากขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาคาดว่าจะได้ผลผลิตเพียง 20% เท่านั้นและอาจทำให้เกษตรกรไม่มีผลผลิตลิ้นจี่ส่งออกขายเลยโดยเฉพาะงานเทศกาลลิ้นจี่ขึ้นชื่อในเดือนเมษายนอาจจะไม่มีลิ้นจี่ขายสร้างความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรขาดรายได้ เบื้องต้นได้แจ้งให้หน่วยงานเกษตรเข้ามาตรวจสอบแก้ไขแต่ไม่สามารถแก้ไขได้เนื่องจากเกิดความเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติและสภาพอากาศ
โอ้เดือดร้อนปีนี้เดือดร้อนหลาย
เดือ
มันดอกออกมาแล้วมันก็จักเป็นหยังบ่เป็นหมาก
บ่
หมากเขาบ่จับ
อืม
มีแต่ดอกล้นหมด ดอกบ่ดีจักมันเป็นหยังอากาศก็บ่คือเก่าเดือนนี้หมากใหญ่หลังหมากเฮานิ้วก้อย
โอ้โดยธรรมชาติ
โดยธรรมชาติมันนิ้วก้อยแล้วเดือนนี้เพราะว่ามันจะเก็บผลผลิตประมาณเมษาสงกรานต์
อ๋อ
ผลผลิตจะออกปีนี้มันสิ้นเลยสงกรานต์บ่มีลิ้นจี่เลยปีนี้ของนครพนมนะมันจะยืดเวลาเอาไว้อีกหลายลดประมาณโย ลดประมาณไอ้คันแม่น3ส่วนก็ลดประมาณ2ส่วนพุ่นละ
อ๋อเหลือประมาณ 20%นี่ประมาณนี้
ลดประมาณส่วนหนึ่ง ลดประมาณส่วนหนึ่งประมาณ 20-30% ในเกณฑ์นี้ 20,000 ก็สิเหลือไร่ละ 5,000 เท่านั้นล่ะ
ปีหนึงอะบ่อ๋อ
บ่ฮอดซั่นบ่
แบบนี้สิบ่ขาดทุนบ่ใส่ปุ๋ยใส่หยังสูบน้ำ
โอ้ย ขาดยับ
อ๋อ
ธกส.มาตามหนี้อยู่บ่อยากไหวละ
อ๋อ
โยอยากวิงวอนเพิ่นให้มาดูแลอันเบิ่งว่าสิพากันเฮ็ดแนวใดแนวใดนี่แหละเพิ่นสิช่วยได้แนวใดก็อยากถามเพิ่นเบิ่งนี่แหละแต่ยาวให้โอ้ดีอยู่คันระยะยาวเพราะ
อืม อาอาจสิใส่สารนั้นสารนี้แบบอืมๆ
ว่าปีนี้เป็นจังซี่แล้วเฮาสิใช้ตัวใดตัวใดแบบซี่เฮาสิมาแก้ตอนนี้บ่ได้แล้วปีนี้เฮ็ดใดก็บ่ได้ทุกปีแหละพวกคนเกษตรกรจริงๆ
เออ อา แต่ว่า
ถึงฤดูกาลไผก็ห
อ้อๆ
วังรายได้ตัวนี้บัดนี้มันพลาดไปพลาดไปเฮาก็อย บ่อยากไหวอะเด้ผมก็ยังให้อันหน่วยงานที่รับผิดชอบนี่ก็มาเบิ่งมาแยงนี่แหละเกษตรกร
อืม
ว่าแต่ละปีมันเป็นแนวใดแนวใด
อืม
ว่าอันไผปลูกอิหยังเฮ็ดอิหยังเขาสิแก้ปัญหาแนวใดแนวใดอยากให้หน่วยงานลงมาเบิ่งหั้นนะติดตามบ่แม่นว่านั่งอยู่เก้าอี้ซื่อๆอยู่บ่อยากมาใกล้ฮอดสวนหั้นนะ
อืมว่าแต่ขาดงบ
รอแต่งบรอแต่งบงบบ่มาก็บ่ได้ไปเพราะว่า เกษตรกรเรา
เดือดร้อน
เดือดร้อนจักสิไปหาเพิ่นดอกไปหาเพราะว่าโอ้ยปีนี้บ่มีงบดูแล
อืม
บ่มีงบอันไปเบิ่งเขาว่า
อย่างน้อยก็มาแนะนำวิธีการก็ยังดีวะ
ครับ ออกมาแหน่มาเบิ่งนำวิธีการปีนี้เฮาเฮ็ดจังได๋เงินเฮาน้อยแล้วเฮาเฮ็ดไปซี่ไปซี่ตั้งแต่ต้นตั้งแต่ฤดูใกล้สิออกดอกผมมันต้องเคลียร์กันป่านนั้นผม
หาทางแก้ไขเนาะ
หาทางแก้ไขเฮาสิมาออกดอกแล้วเฮาสิมาว่าเฮ็ดเดี๋ยวนี้มันบ่ทันเฮ็ดใดก็บ่ทันนั่นแหละปีนี้
อืม
ขาดทุนแน่นอนเลยล่ะปีนี้
โอเค